อู้ โดนแล้วโดนแล้ว อู้ สวบกึบเลย มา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 อู้ แตกแล้วครับแตกแล้ว โอ้ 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 ใส่เวลาโดนครับ ดีกว่าบอล โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเฮ้ย หลุดหลุดหลุดเลย เอาดีกัน โอ้ สวบผิวหนามเลยครับสวบกึบเลย เปิดกล้องมาได้ครับว่ามัน มันแลนย้อนน้ำมา โอ้ตัว ใหญ่อยู่ครับ รายการครับนี่หนวดออกเลย ครับใส่ถุงก่อน